สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะ คลิปนี้ตรงกับวันที่ 4 เดือนพฤศจิกายน พศ 2568 วันอังคารนะคะ มาดูไพ่เล่าเรื่องดีกว่า random ในวันนี้เวลานี้ จะเป็นของท่านใดจะสุ่มตรงกับของท่านใดบ้างนะคะ หมอมิณอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วนึกถึงหน้าใครก็ตามที่คุณนึกถึงณเวลานี้ที่คุณอยากรู้นะคะ ก่อนอื่นหมอมิณขอดูพลังงานของคุณก่อนเนาะ ตอนนี้ที่ผ่านมานะคะจนถึงณเวลานี้คุณเป็นอย่างไร ความรู้สึกคุณเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกเลยค่ะ 7 เหรียญ ลักษณะ 7 เหรียญเนี่ยเป็นไพ่รอติดต่อ รอสื่อสาร หรือรอคุย รอเคลียร์ก็ได้ หรือที่ผ่านมาคุณมีความอดทนกับคนนี้มากๆนะ คุณเห็นลักษณะที่เหรียญมันออกดอกออกผลไหมคะ ความสัมพันธ์บางท่านแม่หมอไม่ขอตีไปว่าระยะเวลาเนาะ บางคน 7 ปีก็มี บางคน 7 เดือน บางคนเป็นปี 2 ปี คือเอาง่ายๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนคุยกับคนนี้ หรือคบกันแล้วก็ตามนะคะ บางท่านก็คือสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะ แล้วแต่คุณเป็นสเต็ปไหน แต่ความหมายไพ่คือคุณทุ่มเทนะคะ คุณเห็นไหม คุณอดทนกับคนนี้มากๆนะคะ ดูลักษณะที่เหรียญมันออกดอกออกผลกับต้นไม้เนี่ย แปลว่าคุณทุ่มเท คุณใส่ใจ คุณรดน้ำพรวนดินในความรักของคุณนั่นแหละค่ะ บางท่านอาจจะดิวหรือคุยหรือมีประเด็นกับคนเกิดวันเสาร์ ธาตุดิน กันย์พฤษภมังกร ถ้าเป็นเรื่องเงินล่ะ ถ้าคุณถามเหรียญออกมา 7 เหรียญเนี่ยนะคะอะไรที่คุณทำมาต่อเนื่องแล้ว มันอาจจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในสิ่งที่คุณทำ คุณลงมือลงทุนลงแรงที่ผ่านมานะคะ จนถึงตอนนี้ ใบนี้เป็นใบดีใบหนึ่งนะ ถ้าเรื่องเงินทองนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ อันนี้คุณอาจจะคุยหรือดีลกับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟมีราศีอะไรบ้าง ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาบางคนอยู่เป็นแฟนแล้ว สี่ไม้เท้าเนาะ หรือคุณคบกับเขา คุณก็คาดหวังที่จะมีอนาคตนะคะ ใบนี้มีคาดหวังที่จะมีอนาคต อยู่เป็นแฟน อยู่กันเป็นครอบครัว หรือไม่ก็คือ support ความรู้สึกกันและกันแบบนั้นได้ด้วยนะคะ มาดูใบต่อมา แต่ถ้าเป็นเรื่องงานแม่หมอเห็น2ใบนี้ขึ้นมา มันจะแตกต่างกับความรักนะ การประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ ในสิ่งที่คุณทำมาแล้วนะคะ จนถึงณเวลานี้นะคะคนชื่นชอบ คนชื่นชมคุณในสิ่งที่คุณทำ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ การค้าการขายถือว่าโอเคไหมโอเคมากๆค่ะ 2ใบนี้ 5ดาบคุณอาจจะดิวหรือคุย กับชาวธาตุลมธาตุลมมีราศีอะไรบ้างมีตุล ราศีตุลนะคะราศีกุมราศีเมถุน ความรักความสัมพันธ์นี้หมอไม่รู้นะว่าคุณตัดใครไป หรือความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องราว ความบาดหมางกันขึ้นมาความไม่เข้าใจนะคะหรือเขาชอบเอาชนะคุณก็ได้ ลักษณะไพ่คุณเห็นไหมคะคนอื่นเขาทิ้งดาบแล้วแต่คนนี้ก็ยิ้มยิ้มย่องนะคะในใจว่าฉันชนะแล้ว การชนะคนรักเราด้วยคำพูด แม่หมอว่าไม่มีทางชนะใจหรอกค่ะความสัมพันธ์นี้มันจะสร้างรอยแผลรอยร้าวให้จิตใจอีกคนนึงมากกว่า นะคะ8เหรียญค่ะใบนี้อยากออกหมอขออนุญาตถอนเลยนะ8เหรียญก็ธาตุดิน แม่หมอพูดเลยนะ การเงินดีนะคะไพ่พวกนี้ออกมาเรื่องเงินทองคุณจะค่อนข้างดี เก็บเงินเก็บทรัพย์ได้นะคะ การเงินการทองเริ่มขยับขึ้นดีขึ้นนะคะ ค้าขายได้มีกำไร มีทิศทางในการทำมาหากินแบบนั้นนะคะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีเงินมีทอง หรือบางคนเก็บเงินเก็บทรัพย์เพื่อฉันจะอยากสร้างบ้านหรือรีโนเวทบ้านใหม่ พวกเนี้ย นะคะ บางคนมีงานประจำบางท่านมีงานฝีมือนะเกี่ยวกับงานฝีมืองานช่างพวกนี้จะเด่นไปทางนี้ด้วยนะคะการช่าง8เหรียญบางคนมีงานประจำมีงานช่างหรือ8เหรียญเงินเข้ามาหลายช่องทางบางคนมีทั้งงานประจำและมีงานอื่นๆหรือบางคนฉันนี่แหละไม่ได้ทำงานประจำหรอก นะฉันเป็นนายตัวเองเนี่ยคุณก็มีหลายช่องทางในการทำมาหากินแบบนั้นนะคะเงินค่อนข้างดี9ไม้เท้าแปลว่าคุณเจ็บมาเยอะค่ะถ้าท่านใดโสดอยู่คุณคล้ายๆว่าคุณจะมีกำแพงกับคนที่เข้ามา หมายถึงไม่ได้แปลว่าเราอยากโสดหรือไม่คุยนะคะคุณจะดูถึงความชัดเจนของอีกฝั่งหนึ่งมากกว่าคุณจะไม่รีบกับความสัมพันธ์เห็นไหม8เหรียญเนี่ยศึกษากันไปค่อยๆศึกษากันไปมากกว่าหมายถึงลักษณะ8เหรียญ เสมอต้นเสมอปลายแต่มีเป้าหมายนะคะไม่ใช่ว่า ค่อยๆแต่3ปี5ปีมันยังไม่มีอะไรชัดเจนไม่ใช่แบบนั้นนะคุณเห็นไหมอันนี้เป้าหมายอันนี้คือเรียงเหรียญอย่างดีนะคะ ศึกษากันไปแต่มีเป้าหมายนะคะแต่ถ้าเป็นความรักนะคุณเจ็บมาเยอะบางคนบล็อกกันไปหรือเปล่าใบนี้ แต่ลักษณะคุณยังคงคิดถึงใครอยู่นะยังถือไว้เนี่ย โอ้แม่หมอว่าจะสุดท้ายแล้ว The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ ไพ่ขึ้นมา The Sun ค่ะความสำเร็จ เรื่องอะไรแม่หมอขอตีไปทางเรื่องงานกับเงินนะคะมันเด่นเลย แต่ไม่รู้ว่าตรงกับประเด็นท่านไหนความสำเร็จการเงินการทองผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะความมีชื่อเสียง นะคะถ้าท่านใดงานอะไรก็ตามช่วงนี้พิเศษคุณจะเป็นคนที่เนื้อหอม The Sun นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานแบบไหนนะคะเช่นบางคนสายอาชีพนะคะบางคนเกี่ยวกับระบบราชการบางคนก็คือแสงสีเสียงศิลปินพวกนี้คุณจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ The Sun มีผู้หลักผู้ใหญ่ นะมองเห็นคุณเห็นค่านะคะ จับชิ้นงานให้คุณได้เลือกงานใหญ่ๆที่มีผลกำไรค่อนข้างโอเคโยกกับแปดเหรียญพวกนี้นะคะ หรือคุณดูดีคุณดูสวยหน้าเด็กลงมีออร่าถ้าไม่ได้เกี่ยวกับงานนะคะถ้าคุณแบบฉันอยู่บ้าน นะฉันทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะแสดงว่าคุณดวงใบนี้มีเสน่ห์สวยดูดีหรือดูหล่อหรือหน้าเด็กลงอ่ะใบนี้นะคะช่วงนี้มีความสุข กับการอยู่กับตัวเองหรือถ้าท่านใดผ่านอะไรมาเยอะแล้วใบนี้ นะคะมาดูฝั่งเขากันบ้างเนาะไพ่เล่าเรื่อง บางคนนับถือองค์พระพิฆเนศนะคะ ถ้าโสดอยู่เนื้อหอมนะคะเพียงแต่เราอาจจะยังไม่ได้รีบเท่านั้นเอง ถ้ามีประเด็นแม่หมอว่าความสัมพันธ์ตอนนี้อาจจะ หนึ่งตัดกันไป หรือนิ่งกันไปมีสองอย่าง มาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ คุณดิวคุณคุยคุณมีประเด็นกับราศีอะไรธาตุอะไรนะคะ ตัวตนเป็นอย่างไรใบแรกเลยค่ะคิงถือไม้เท้าคุณอาจจะดิวหรือคุยหรือมีประเด็นกับธาตุไฟธาตุไฟมีราศีอะไรบ้างเมษสิงห์ธนู ลักษณะคิงถือไม้เท้านะคะทีนี้ลักษณะคิงถือไม้เท้านะคะใบนี้เป็นคนค่อนข้างขยัน active ตลอดเวลาหรือกิจกรรมเยอะ นะเป็นคนมีไฟ เศร้าเสียใจไม่หมอเป็นไหมนะคะถ้าใบนี้เป็นค่ะเป็นทุกคนนั่นแหละเพียงแต่ด้วยความถือไม้เนี่ยพวกนี้เขาจะเป็นคนที่ ลุกขึ้นมาจัดแจงชีวิตตัวเองได้เร็วกว่าเพื่อน นะคะ ธาตุไฟมีเมษมีสิงห์ธนูนะคะ มาดูใบต่อมาเป็นคนนะคะทำงานเก่งนะขยันบ้างานด้วยซ้ำใบนี้ The Devil ออกมากับ7ถ้วยค่ะ The Devil นี่คนเกิดวันพุธกลางคืนธาตุดินมังกร7ถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะทีนี้แม่หมอมาอ่านหน้าไพ่นะคะทีนี้นะความหมายไพ่แล้วนะ คะ The Devil กับ7ถ้วยเนี่ยลักษณะหน้าไพ่เนี่ยเป็นลักษณะหนึ่งคุณอาจจะดิวหรือคุยกับคนที่ เขาคุยหลายคน มีเสน่ห์แล้วเขาค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง นะฐานะบางคนก็อาจจะปานกลางระดับสูงขึ้นไปก็ได้ นะคะแต่ว่าแน่นอนละคิงถือไม้เท้าเนี่ยค่อนข้าง active อะถ้าไม่ได้ทำงานก็คือกิจกรรมเขาเยอะ นะคะ The Devil บวก7ถ้วยคุณอาจจะคุยกับคนที่หนึ่งนะ ถ้าเขาโสดนะคะถ้าคุณบอกว่า ฉันค่อยเข้าคุณคุย แม่หมอไม่ได้บอกคบนะคะยังคุยอยู่เนี่ยแหละดูดีๆนะคะหนึ่งนะเขาเจ้าชู้ นะคะเขายังมีตัวเลือกเยอะยังรักอิสระไม่ได้อยากผูกพันแต่ถ้าคุณเป็นแฟนหรือเป็นครอบครัว นะคะเห็นไหม3คนในความสัมพันธ์และ7ถ้วย คนคนนี้อ่อนไหวง่ายอาจจะดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ด้วยทั้งที่คบกับคุณแล้วบางทีเป็นแฟนแล้วด้วยบางท่านก็คือเป็นครอบเป็นครัวแล้วด้วยแบบนั้นนะคะ ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะความลุ่มหลง18บวกก็ได้ลุ่มหลงในกิเลสนะคะทุกคนทั้งหน้าตา อะไรก็ตามที่มันอ่อนไหวง่ายนั่นแหละนะ7ถ้วยนะกับ Devil เนี่ยอาชีพอะไรได้บ้าง คือ Devil เนี่ยออนไลน์ก็ได้นะคะแสงสีเสียงก็ได้นะค่อนข้างเจ้าชู้ หรือเขาอาจจะอยู่เฉยๆของเขาก็ได้มีคนเข้ามาก็ได้นะคะ7ถ้วยเนี่ยนะคะตรงนี้มีคนเข้าหาเขาเยอะด้วย อยู่นิ่งๆก็มีคนมาชอบเขาแบบนั้นนะคะอ่ะมาดู Star อีก Star นะคะ The Star เนี่ย ธาตุลมราศีกุม ด้วยความเป็น Star ทีนี้ความหมายไพ่แล้วนะคะคุณเห็นไหม Star นะคะมีการเทกันไปหรือเปล่าถ้าคุณไม่เทเขาเขาก็เทเราเพราะเรื่องหนึ่งเขาเจ้าชู้เพราะหรือเขาดึงใครเข้ามาก็ได้ นะคะด้วยความเป็น Star นะคะคุณดูนะ Star บวกโยก7ถ้วยบวกโยก Devil พวกเนี้ย ไม่รู้จะพูดยังไงคือ ดวงของเขามีเสน่ห์ นะคะดวงของเขาแบบ The Star นะ อาชีพอะไรได้บ้างก็คือแสงสีเสียงเป็นศิลปิน เป็นคนที่มีคนชื่นชอบหรือแม้แต่ในเฟซอินสตาแกรมพวกนี้คนก็ตามเยอะก็ได้ค่ะค่อนข้างมีเสน่ห์มีคนชื่นชอบเขาแต่ตัวเขาลักษณะของเขา นะคะเขาก็ หวงความโสดนะมีโลกส่วนตัวสูงแต่แม่หมอไม่ได้บอกว่าไม่มีคนชื่นชอบนะคะแต่ลักษณะเขาอาจจะหวงความโสด เพราะว่ามีคนคุยเยอะเนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยไม่ได้ปักหลักกับใครโดยตรงอะไปเรื่อยๆแบบนั้นนะคะได้ด้วยนะ หรือแม้แต่มีคุณแล้วก็ยัง10ดาบ มีดึงใครเข้ามาน่ะเป็นห่วงเนี่ยแต่ถ้าคุณไปเจอคนที่ยังมีพันธนาการแม่หมอบอกเลยว่าคุณไม่เอานะ5ดาบคุณขึ้นขนาดนั้นนะคะคุณเมินละคุณพอละได้ด้วย หรือคุณทุกข์อะไรมาแม่หมอว่าคุณพอละความสัมพันธ์นี้มันทุกข์เนาะทุกคน เราเติมเต็มพยายามเติมเต็มให้กับเขาแต่ตัวเรากลับกลายเป็นว่า มันขาด เพราะเขาไม่เคยให้เราในความรักความสัมพันธ์ นะคะเขามองข้ามความรู้สึกเรา10ดาบค่ะ แน่นอนแหละถ้าเป็นเรื่องราว 2-3 คนที่เขาดึงใครเข้ามาตอนนี้เป็นยังไงบ้างหมอถ้าคุณถามนะเขาไปได้ดีมีสุขไหมแม่หมอว่า10ดาบขึ้นมาเขาอาจจะไปเจอคนมีชื่อเสียงเจอคนที่เจ้าชู้เจอคนที่มีตัวเลือกเยอะไม่ได้ชัดเจนนะคะ ตอนนี้เขากำลังที่จริงเป็นไพ่เนี่ย10ดาบนี่แทงข้างหลังนะ ไม่ว่าจะตรงไหนก็ตามแหละแต่มันไพ่คือความหมายเดียวกันละค่ะตอนนี้เขาน่าจะเสียใจ นะคะหรือโดนเทก็ได้ แล้วมันจะไม่ชัดเจนด้วยหรือไปเจอคนมีเจ้าของไหมอ่ะ เด็กถือถ้วยนะคะบางคนคุยกับคนอายุน้อยมากๆนะคะหรือความรักของคุณไม่ได้เกี่ยวกับอายุกันนะคะห่างกันไม่กี่ปี แต่ความสัมพันธ์ไพ่เพจอะ มันไม่เติบโตนะคะ แต่ถ้าคุณไปเจอคนอายุน้อยจริงๆเขาคงไม่หยุดอยู่กับเรานะคุณเห็นไหมเพราะเขามองหาโอกาสให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็ใช่ไหมอันนี้ก็ ไม่ใช่ว่าเราไม่ดีพอนะคะเหมือนตัวเขายังไปเรื่อยๆตามภาษาที่อายุน้อยถ้าห่างกันมากๆอ่ะกี่ปีแล้วหมอจะไล่ตั้งแต่ไพ่ขึ้นมาเลยนะ7ปี บวก8 9หรือบวก10ไปอย่างเงี้ย นะคะคุณดูดีๆนะคะคนคนนี้เขาอาจจะยังมองหาเรื่อยๆอยู่ยังไม่ได้พร้อมที่จะปักหลักชัดเจนกับใคร ไพ่10ดาบมารอแล้วแต่ถ้าท่านใดคบกันแล้วเนี่ยแม่หมอว่าเขาไปแล้วไม่รอดหรอก หมายถึงตามไพ่เนี่ยนะ1ใบสุดท้าย4ดาบแม่หมอไม่รู้ว่าเขาไม่สบายไหม10ดาบเจอ4ดาบเนี่ยนอนพักผ่อนน้อยไม่สบายทำอะไรหลายอย่างเยอะไหม ความรักนี่มันนิ่ง นิ่งเพราะมันมีประเด็นที่เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ ทีนี้มาอ่านใจดีกว่านะ ดูตัวตนเขาไปหมดละ คนนี้เป็นคนมั่นใจไหม มั่นใจค่ะ นะคะ บางทีเขาคิดว่าเขาเก่ง เขาไปรอด หรือบางทีเขาคิดว่าเขามีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะแยะแบบนั้นได้ด้วย มาอ่านใจดีกว่าค่ะ ไพ่เล่าเรื่อง ใครก็ตามนะคะ ที่มีประเด็นกับคุณเนาะ มาอ่านใจดีกว่าเขาคิดยังไงบ้างกับคุณ 2เหรียญ เดท นะคะ 3ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ เด็กถือดาบ สเตรง 10ดาบ คิงถือไม้เท้า 10ถ้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยเปิดอีกนะคะ แม่หมอขอเปิดตรงนี้ก่อน ความสัมพันธ์นี้ก่อนที่จะมีปัญหาน่ะ น่าจะวนเวียนอยู่หลายรอบ ตัวเขากับคุณนะคะทุกคน ถ้าเป็นเรื่องราวแบบถ้าเขาดึงใครเข้ามานะคำว่า third party แน่นอนละค่ะ ไม่ว่าเราจะตกเป็นคนที่เขาดึงเข้าไปหรือเราดึงเขาดึงใครเข้ามา คนกลางเห็นไหมเขาจะวนเวียนระหว่างคุณกับอีกคนนึง เขาไม่ตัดสินใจอะนะคะ ไม่ตัดสินใจใครทุกข์คะ เราสิคะทุกข์ใจ 10ดาบนี้มันเต็มแม็กแล้วนะความทุกข์เนี่ย เวลามีความรักนะคะทุกคนแม่หมอว่าทุกข์สุขร่วมกันถูกต้อง แต่ไม่ใช่ทุกข์อยู่กับเราอยู่คนเดียวนะคะ 100% เนี่ยเราทุกข์ 99.9% อย่างเงี้ย <laughs> ลองคิดดูนะ หรือ 90 เนี่ยก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ถ้าครึ่งๆกลางๆเรายังแบ่งรับแบ่งสู้เราคงมีจะปัญหาฝ่าฟันกันไป ตอนนี้เขาทำให้คุณเจ็บเขาคงรู้ตัว ความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาวนเวียนกับใครบางคนที่ยังพันธนาการนะคะ หรือเขาไม่ชัดเจน ถ้าเขาดึงใครเข้ามาคุณก็ไม่เอาแล้วเพราะคุณเหนื่อย คุณตัดก็ได้ แต่กรณีบางท่านเนี่ย บางคนเป็นเรื่องไม่เข้าใจกัน คนคนนี้ชอบเอาชนะนะ เด็กถือดาบเนี่ย นิสัยเอาแต่ใจ ไม่เคยยอมรับฟังเหตุผล อีกคนนึงจะเหนื่อยมากๆนะคะ สเตนเนี่ยเขาคิดอะไรรู้ไหมคะ เขาบอกว่าคุณยืนด้วยลำแข้งตัวเองมาล้วนๆเลยนะ เนี่ย10แล้วก็มา10ถ้วยเนี่ยเห็นไหมคะ ไพ่พวกเนี้ยเขารู้สึกเขารู้ตัวนะว่าบางท่านมีลูกด้วยกันก็ได้นะ แต่งงานมีลูกมีเต้าแล้วนะคะ หรือบางคนเขาคิดถ้าคุณคุยนะคะ หรือคุณคบกันเป็นแฟนยังไม่มีลูกก็แปลว่าเขารู้สึกว่าคุณนะอบอุ่น มันเต็มทุกอย่างในใจของเขาที่คุณทำให้เขา แต่เขาก็คงทำให้คุณเจ็บมาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็เดทนี่มันน่าจะจบแล้วนะคะ บางท่านอาจจะเพิ่งจบไปตัดจบกันไปหรือบางคนนานแล้ว ความสัมพันธ์นี้เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงอะไรหลายอย่าง คุณเป็นคนจริงใจสเตรงเนี่ย ดูแลตัวเองได้ดี ยืนด้วยลำแข้งตัวเองทำให้เขารู้สึกอบอุ่น ไพ่พวกนี้นะคะ สามไม้เท้าบางคนคุยทางออนไลน์หรือคุยทางไกลคนละอำเภอคนละจังหวัดคนละรัฐคนละประเทศ แต่กรณีบางท่านเนี่ยยังอยู่บ้านเดียวกัน แต่ความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยอะนะคะเหมือนอยู่เพราะอะไรอยู่เพราะหน้าที่ อยู่บางทีเพราะอยู่กันมานานอยู่บางคนอยู่เพราะครอบครัวบางคนเป็นประเด็นเดียวนะคะ เนี่ยแฟนเราเหนื่อยเราเนี่ยแหละค่ะเหนื่อยกับเขาเขาเหมือนนิสัยเด็กเอาแต่ใจ นะคะแต่บางคนอยู่ที่จริงใจหมดแล้วนะอยู่เพราะครอบครัวเพราะเรามีอะไรด้วยกันหมายถึงมีลูกมีเต้า นะคะที่ดูแล หรือกรณีบางท่านคือมันจบแล้วล่ะแต่เขาคิดถึงคุณเรื่องทำให้คุณทำให้เขารู้สึกอบอุ่นมีความสุขมีคนคิดถึงคุณนั่นแหละถ้าคุณเป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้วอ่ะ คนคนนี้สืบส่องคุณนะคะ มาดูต่อนะอ่านใจต่อ Emperor ชาวราศีเมษ คนเกิดวันอังคาร นะคะ บางคนบริษัทร่วมกัน The Lover The Fool ตัวเขาล่ะคะถ้าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือมีคนคุยหรือเขาคิดว่าเขามั่นใจ นะคะมีหน้าที่การงานการเงินคือบางคนมีมากมีน้อยแตกต่างกันแล้วกันนะคะแต่ความมั่นใจบางคนอาจจะเกินถูกไหมคะสมมติเรามีแค่เนี้ย เราอาจจะมั่นนะคะมั่นใจว่าฉันเก่งฉันดูแลตัวเองได้และฉันมีเสน่ห์อยากเป็นอิสระจากคุณคุณก็ปล่อยเขาละแต่ตอนนี้ตัวเขามากกว่าที่มาโหยหาและคิดเรื่องเขาน่าจะไปไม่รอดหรือไม่แน่ใจในสิ่งที่เขาเลือก หรือ เราเนี่ยแหละค่ะเป็นเลือกถอยออกมาเพราะเราเหนื่อยตอนนี้เขาคบกับใครอยู่สมมุติที่เป็นเรื่องราวสามเศร้านะ สมมุติที่มันเป็นตามไพ่แล้วค่ะ หมายถึงประเด็นนี้ถ้าท่านมีประเด็นนี้เขากลับคิดถึงคุณ นะคะ เนี่ยเราไม่เอานะคนรักพี่เสียดายน้องเนี่ยค่ะเราก็ปล่อยละหรือบางคนเนี่ยเป็นประเด็นเดียวเนี่ยเขาชอบกินเที่ยวเล่นดื่ม พอเราคุยก็ไม่รู้เรื่องเด็กถือดาบนะไม่ฟัง คุยอะไรก็มีปัญหา นะมีปัญหาตลอด มีคนที่ต้องเหนื่อยนะในนี้นะคะเขารู้แล้วนะ บางคนคบกับคุณเพราะผลประโยชน์นะ แต่คุณก็คงเหมือนกันละค่ะรู้ ทีนี้ มาดูกันนะคะ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะณเวลานี้ ไพ่เล่าเรื่อง สามถ้วย หกเหรียญ The Moon สี่ถ้วยเขาไม่ชัดเจนอะคุณตั้งแต่แรกเนาะ8ดาบ มีใครรอถ้าท่านใดแต่งงานจดทะเบียนมีใครอยากหย่าไหมคะหมอมินว่าคนคนนี้ไม่ได้อยากหย่ากับคุณ นะเพราะเขาคิดว่าคุณคือความมั่นคง เผื่อกลับมาได้กลับมาคืนรังกลับมาบ้าน นะคะ คิดแบบนี้ไม่ค่อยน่ารักเลยเนาะเห็นแก่ตัวนะคะ1ดาบ แฮงแมนคิงถือดาบ โอ้คนนี้โคตรอีโก้เลยนะคะ ปากแข็งด้วยมาดูกันค่ะทุกคนค่ะเขาอยากบอกอะไรคุณ นะคะ เขารักคุณอยู่นะคนคนนี้นะคะตอนนี้เขาบอกว่าเขาคิดแต่เรื่องของคุณ ที่จริงน่ะ เขาไป ไม่รอดนะคะแล้วก็อยากได้โอกาสคำว่าไปไม่รอดบางทีไม่ได้หมายถึงสามเศร้าอย่างเดียวนะคะเช่นมีปัญหาไม่เข้าใจ นะคะเขาคิดว่าเขาสบายใจที่จะไป อยู่กับตัวเอง หรือมีคนเข้าหาเยอะแยะ แบบนั้นนะคะ ไม่มีคุณก็อยู่ได้แบบนั้นแต่ตอนนี้น่าจะอยู่ไม่ได้แล้วเพราะคิดถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยแหละค่ะ เขาอยากได้โอกาสจากคุณเดอะโมนนะคะ อันนี้ราศีมีนคนเกิดวันจันทร์ทุกข์ อารมณ์ของคนคนนี้หมกมุ่นแต่เรื่องของคุณ คิดไม่ตกนะ เนี่ยสับสนซับซ้อนนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยเป็นเรื่องราวของ ความไม่เข้าใจกัน ไม่เข้าใจยังไม่พอนะคะมีคนหมู่มากมาวุ่นวาย ทำให้เราไม่เข้าใจกันเพิ่มขึ้น แค่ยกตัวอย่างแล้วแต่คนเป็นบริบทไหนนะคะบางคนคุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาก้าวก่ายชีวิต ครอบครัวเรา ไม่ว่าจะก้าวก่ายเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยบางคนเรื่องเงินทองบางคนเพราะอะไรก็ตามนะคือเขามาก้าวก่ายแหละ เพื่อนฝูงพี่น้องอย่างนั้น บางคนถ้ามีลูกติดมีส่วนแต่ถ้าไม่ใช่เลยก็คือมันไม่ได้มีประเด็นไกลแล้วค่ะ คุณทั้งคู่ แต่ถ้าไม่ใช่คุณทั้งคู่ก็ประเด็นเดียวแล้วค่ะคนคนนี้คุยไม่ได้คุณเห็นไหม เนี่ยคุยไม่ได้คุยอะไรก็ไม่ได้ นะ ความรักความสัมพันธ์นี้ มันเป็นเรื่องราวความรักที่ให้ไม่พอไม่เท่าเทียมกัน คนหนึ่งให้ก็ให้ตลอดให้ความรักให้ความจริงใจ นะคะ ยอมก่อน อีกคนนึงฉันไม่เคยยอม นะคะหรือสามถ้วยเนี่ย ที่จริงมันมีทั้ง The Devil อะไรขึ้นมานะสามถ้วยไม่เดียวไม่ได้แปลอย่างนั้นนะแต่มันขึ้นมาหมดแล้วในหน้าไพ่ทั้ง Devil 7ถ้วย3ถ้วยพวกนี้มันก็ตีไปประเด็นเดียวนะคะมันจะชี้เป้าไปทางเดียวบางท่านมีเรื่องนี้ เรื่องที่ความรักมันเป็นเรื่องราวของthird party เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม มีคนเข้ามาแจมในความสัมพันธ์คุณ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ Hanged Man แต่ถ้าเขาอยากหย่าแม่หมอบอกแล้วนะแต่ถ้าคุณรอหย่าเขาไม่หย่านะ Hanged Man หัวทิ่มแบบเนี้ย นะคะ ตอนนี้ชีวิตเขาก็บอกมันน่าเบื่อมากๆแล้วเขาคิดแต่ถึงคุณ นะ อึดอัดกดดันอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณน่าจะใจแข็งมากอะ หรือบางคนตัดจบกันไป มีใครบางคนอยากเคลียร์ความสัมพันธ์นี้ สุดท้ายนะคะถ้าคุณล่ะคะอยากบอกอะไรเขาหรือจักรวาลนี้อยากบอกอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณบ้าง8ดาบคุณบอกคุณผ่าน เรื่องราวดราม่ามันดราม่าเนาะมันอึดอัดกดดันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะคะคุณเห็นไหมคุณปิดตามานานแล้วกับสิ่งที่แบบเนี้ย เขาทำอะไรเราก็เป็นมองไม่เห็นแต่ตอนนี้ทำให้เราทุกข์ใจ นะณเวลานี้คุณบอกว่าคุณเหนื่อยมาเยอะ8ดาบนะคะ The Tower คนเกิดวันอังคารคุณความรู้สึกคุณพังไปแล้วใจคุณพังไปแล้วเขาทำใจคุณพังถ้าท่านใดเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็คือบ้านพัง นะคะ3เหรียญเพราะความรักความไว้ใจ เขาดึงใครเขามาเป็นคนที่ใกล้ตัวเขาคนนั้นนะคะ และเขาก็ไม่เคยยอมรับผิดใดๆด้วย หัวร้อนใจร้อน นะคะ ทั้งที่คุณเป็นควีนถือถ้วยให้อภัย ให้ใจให้ความรักบางคนเคยอธิษฐานขอพรอะไรไว้ด้วย The World ค่ะคนเกิดวันเสาร์ คุณมีอะไรดีๆหลายๆอย่างพร้อมนะคะความรักนี้ ไม่ได้แปลว่าเราดีแล้วนะคะทุกคนเขาเองต่างหากที่มองไม่เห็น ความดีที่เราทำก็ต้องปล่อยไป The World คือไพ่สิ้นสุดคำว่าสิ้นสุดหมายถึงอย่างนี้นะคะ คุณคบกับคนนี้ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ นะคะก็คือ The Fool ถูกไหมคะใบนี้คือใบสุดท้ายแปลว่ากระบวนการเดินทางของความคิดของคุณกับคนคนนี้คุณรู้แล้วว่า มันจะถึงจุดไหนถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิสัยถ้าเขาแบบเป็นอัศวินดาบแบบเนี้ย หรือถ้าเขาเจ้าชู้เขาไม่หยุด คุณก็ไม่เอา คุณพอแล้วเพราะว่าคุณเจอมาเยอะแล้วคุณให้โอกาสมามากแล้ว คุณบอกคุณอยู่กับตัวเองได้ โสดสวยหล่อและรวยมากอยู่กับตัวเองได้มีความสุขให้กับตัวเองถึงแม้ช่วงเวลาที่มันจะเหงาบ้างมันไม่เต็มถูกไหมคะแต่เราเติมเต็มให้กับตัวเองได้โดเวอร์ดีกว่ามีใครแล้วทุกข์ใจ มีความรักมันไม่มีจะมีไปทำอะไรนะคะจักรวาลอยากบอกคุณว่า ถ้าเขาไม่ใช่แล้วเขาจะเหวี่ยงไปจากชีวิตเรา บางคนศีลไม่เสมอกันอยู่กันไม่ได้ คุณไม่เอานะคะไพ่พวกนี้มันขึ้นมาแบบนั้นนะคุณอยู่กับตัวเองได้มีความสุขไพ่พวกนี้คุณไม่เอาคุณตัด แต่ที่จริงมือที่ยื่นออกมาคุณน่าจะให้โอกาสแล้ว นะคะคุณโฟกัสเรื่องงานมากกว่า คุณตัดละ คุณมีเสน่ห์เหมือนกันนะ ถ้าเป็นโสดคุณก็มีคนคุย แต่คุณไม่ได้รีบร้อน นะคะ ในความสัมพันธ์ แต่กรณีบางคนยังรอนะ รอคุย รอเคลียร์ รอความชัดเจน รอบางสิ่งบางอย่างที่แบบจะได้จบๆไปก็ได้ พอแล้วแบบนั้นนะคะ เช่น ถ้าท่านใดรอแบบ มันค้างคาใจจะจบไหมก็จะจบไป นะคะรอยาก็จะได้เคลียร์ให้มันจบแบบปัญหาแบบนั้นได้ด้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้าย นะคะไพ่พวกเนี้ยคุณรักตัวเองมากขึ้นบางคนเราเติมให้เท่าไหร่ เขาก็ไม่เต็มเองไม่พอเอง จนเรารู้สึกว่าเราเติมให้กับเขามากๆจนเรารู้สึกทำไมเราก็ขาดทั้งที่เขาไม่เคยเห็นในสิ่งที่เราทำขอบคุณมากมายนะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ